โอ้คืนนี้ กว่าจะนะครับ กว่าจะเรียบร้อยนี่สงสัย เราก็ต้องนะต้องพยายามกันหน่อยแหละ มันอยู่ๆมันก็มีปัญหาขึ้นมานะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้ถ้าตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าตอนนี้เสียงไปเนี่ยนะช่วย แจ้งมาด้วยนะครับ นะคุณโรสช่วยเอาคลิปนะช่วยเอาคลิปนะไปวางหน้าซีบ็อกหน่อยนะ ยังไงก็ แล้วก็รบกวนแจ้งมานิดนึงนะครับ คุณอะไรคุณอารอนเหรอครับช่วยหน่อย อันนี้เสียงไปยังครับ คุณใครที่อยู่ที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะฮะ ยังไงช่วยแจ้งกลับมาหน่อยนะครับถ้าเสียงไป ครับ เสียงไปยังครับ นี่นะไม่ทราบว่าใครอยู่หน้า นะ รบกวนหน่อยนะครับ ถ้าเสียงไปแล้วก็แจ้งกลับมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเขาบอกว่าเสียงมาแล้วเอาละ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะว่ากันไปเลยก็ เอาละครับท่านผู้ฟังผม เมื่อกี้ก็บอกกับท่านไปแล้วว่าที่เขาไปนะไปเขมรกันเนี่ยไม่ได้ไปขี้อย่างเดียว นั่นนะก็ไปขยายโรงปูนซีเมนต์ใหม่จะไปยึดนะ จะไปเอาภูเขามาระเบิดทำปูน ขายต่อในเขมร แล้วก็ได้ประเทศกัมพูชาได้นะสมเด็จฮุนเซนมาเป็นพวกด้วยต่อไปนี้นะยิ่งดีใหญ่เนี่ยนะเป็นความสำเร็จของฝ่ายเจ้าเขาก็ว่างั้น แล้วก็ยังช่วย CP ต่อไปนี้ CP ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะจะตัด TSP จะจัดอะไรเนี่ยนะ จะห้ามซื้อนะอาหารทะเล จากประเทศไทยเพราะไปใช้แรงงานทาสอะไรอะไรวันนี้ก็หมดไป แก้ปัญหา CP ได้ด้วยแล้วก็เรื่องน้ำมันที่คาราคาซังกันก็ลงตัว เนี่ยครับ บอกแล้วว่านะขี้ฮาโลงพิลาวานี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เอาละไอ้เรื่องนั้นก็จบไปเรื่องทักษิณที่ออกมานะ ออกมาให้สัมภาษณ์3 วันติดต่อกันเราก็ว่ากันไปแล้ว นะ เนี่ยครับเรารายงานสถานการณ์ไปอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ได้รู้ว่าภาพรวมสถานการณ์จริงๆเป็นไงทีนี้อีกคนนะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคนคนนี้ บางคนก็นะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความสำคัญไอ้บางคนก็นะวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะบอกว่าพูดแล้วฟังไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆแล้ว สิ่งที่ นะ พลเอกชวลิตนะได้ออกมาพูดนะในสถานการณ์อย่างนี้นั้นเนี่ยนะอันดับแรกเลย น่าจะตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมพลเอกชวลิตเพิ่งประกาศวางมือนะล้างมือในอ่างทองคำไปตอนวันเกิดว่าไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองอีกแล้ว แต่วันนี้ออกมาพูดนะถึงแม้จะมา บอกว่านะ มาเพื่อที่จะมาแนะนำช่วยเหลือนะ ผู้มีอำนาจ นะ โดยเฉพาะ ไล่มาทีละเรื่องก็คือหนึ่งเรื่องรัฐธรรมนูญ พลเอกชวลิต นะพลเอกชวลิตยงใจยุทธออกมาพูดเรื่องการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ นะก็คล้ายๆกับที่ผมพูดไปแล้วนะแทบจะบอกว่าเหมือนกันก็ได้ ผมก็เคยพูดไปหลายครั้งว่าการเขียนรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะจริงๆแล้วมันไม่ต้องมันมากมายหลายมาตราหรอกและก็เอาหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย5หลักได้วางเอาไว้ แล้วก็หัวใจมันคืออำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนและก็เสรีภาพบุคคลนี่แหละ พลเอกชวลิตก็พูดตรงกับที่ผมพูดเป๊ะแหละนะไม่ใช่ว่าผมอะไรหรอกนะครับนี่เขาเรียกว่านะคือความจริงมันเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นและพลเอกชวลิตแกก็มีความรู้เรื่องนี้ดีนะเราต้องยอมรับว่าแกเป็นนายทหารประชาธิปไตยและรู้ดี เพียงแต่ว่าแกไม่กล้าปฏิวัติประชาธิปไตยอำนาจที่สองในวันที่มีอำนาจเต็มไม้เต็มมือแกไม่กล้าเท่านั้นเอง เนี่ยนะแล้วก็แกก็ไปแนวปฏิรูปแกก็เลยนะเขาเรียกว่าเรียนปฏิวัติแต่ปฏิบัติแนวปฏิรูปพลเอกชวลิตแกก็เลยเป็นอย่างเงี้ยก็เหลือแค่เนี้ยเพราะว่าแกเรียนปฏิวัติแต่ปฏิบัติแนวปฏิรูปแกก็เลยเสียผู้เสียคนไปเป็นเรื่องแกนะฮะ แต่ทีนี้สิ่งที่ท่านออกมาพูดวันนี้นั่นนะก็พูดด้วยความหวังดีนะฮะหวังดีแต่ว่าหวังดีในไทมิ่งอย่างเงี้ย มันต้องมองว่าถึงแม้ว่าพลเอกชวลิตเนี่ยนะจะพูดด้วยความหวังดีแต่คนที่เสียเนี่ยนะคนที่เสียเนี่ยก็คือคสช. ยิ่งพลเอกชวลิตพูดดีเท่าไหร่นะแสดงวิสัยทัศน์ออกมาว่าวันนี้เนี่ยนะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผิดพลาดนะแล้วจะไปเขียนยุทธศาสตร์ไว้นะใน20 ปีข้างหน้ามันไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะล้วนแต่คำตอบก็คำตอบเดียวคือว่านะมึงทำผิดแล้วก็มึงผิดแบบโง่โง่มึงผิดแบบว่าแม่งนะไม่มีใครทำแบบมึงหรอกแล้วยังสอนนะมาบรรยายเรื่องประชาธิปไตยให้ฟังว่าหลักการประชาธิปไตยหลักการปกครองมีอยู่5ข้ออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์นะและก็ความเสมอภาคหลักกฎหมายและรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งการปกครองที่มาจากการเลือกตั้ง พลเอกชวลิตมาไล่ยาวเรื่องหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยและบอกการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยนะไอ้เยอะๆนั่นแหละเขาไม่ใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญหรอกเขาเอาไปใส่ไว้ในกฎหมายเพื่อมันแก้ง่ายทำง่ายและมันคล่องตัว ท่านออกมาบรรยายและออกมาสอนคสช.วันนี้ นะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะ ก็ได้ปล่อยวิสัยทัศน์เรื่องการแก้ปัญหาความยากจนว่าวันนี้คนไทยไม่ต้องแห่กันไปทำงานตรงโน้นตรงนี้นะแล้วแก้ปัญหาชาวประมงที่เรือชาวประมงวันนี้ตกค้างอยู่เนี่ยนะ แล้วก็ไม่มีที่จะไปทำมาหากินอะไรเนี่ยก็โน่นแหละนะพลเอกชวลิตคุยว่าได้เจรจากับนะ กับอินโดนีเซียขอเกาะไปเกาะเลยอะไรต่ออะไรเป็นการขายนะขายโครงการขายไอเดีย และก็มีการคล้ายๆกับว่านะให้ติดต่อกับใครยังไงถ้าใครต้องการไปจับปลาคือคล้ายๆจะออกมานะในลักษณะกึ่งทำธุรกิจไปด้วยซ้ำไปนะแต่ว่ามาพูดในห้วงเวลาอย่างนี้เนี่ยนะคนที่พังก็คือคสช.พังลูกเดียวทั้งที่พลเอกชวลิตเองเนี่ยนะก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เหมือนกับว่าที่นายกทักษิณออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ มาต่อสู้ไม่ได้มาท้าทายแต่มาแสดงวิสัยทัศน์นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละคสช.ก็พัง เนี่ยนะออกมาพูดอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ ไอ้คนที่พังเนี่ยนะคือคสช.ทีนี้ท่านมาดูทีเนี่ยมันจะโยงมาถึง2ป.กับ3ป.คือ3ป.วันนี้มันมีแต่สุดกับสุด ทีนี้ถามว่าวันนี้เนี่ยนะ พลเอกชวลิตเนี่ยไม่กลัวไอ้คสช.มันจับไปปรับทัศนคติเหรอนะ คนอื่นเนี่ยนะคสช.ทำนะแต่ว่าจำไว้นะถ้าใครที่เป็นสายของ2ป.เมื่อไหร่เนี่ยนะออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะ แม้กระทั่งเสรีพิสุทธิ์วันนี้ยังไม่เห็นทำอะไรเสรีพิสุทธิ์ได้เลย ดังนั้นวันนี้เนี่ยให้เราดูว่าการเมืองวันนี้เนี่ยอำนาจมันอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยนะ เราดูตรงนี้นะครับดูตรงว่าคสช.มันกล้าเล่นหรือไม่กล้าเล่นเนี่ย แม้กระทั่งเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะนายตำรวจนอกราชการนะเนี่ยนะออกมาอัดนะคสช.ยังกับหมูกับหมาเลยนะถึงขั้นที่ไล่นะไล่ไปเลยก็มีนะแต่ยังไม่กล้าแตะไม่กล้าทำ ดังนั้นวันนี้เนี่ยไอ้ ใครที่ออกมาถล่มคสช.และก็คสช.ไม่กล้าแตะไม่กล้าจับไปปรับทัศนคติเนี่ย ให้รู้ไว้ด้วยว่านั่นน่ะนะ2ป.ล่ะเขาหนุนอยู่และก็เป็นสายก็ทาง2ป.ล่ะนะ ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยทุกมันมีสายที่รุมยำคสช.อยู่วันนี้ หนึ่งเนี่ยนะ2ป.เนี่ย ยำคสช.เนี่ยนะไม่ใช่ยำคสช.เพื่ออะไรนะยำคสช.วันนี้เพื่อบีบให้คสช.เนี่ยจัดการตามยุทธศาสตร์อย่างที่ผมบอกไง นะจัดการตามยุทธศาสตร์ที่บอกว่าให้นะ ทำลายล้างชินวัตรให้สิ้นซากนะแล้วก็กระชับระบอบเผด็จการราชา กวาดล้างแดงล้มเจ้าลากยาวปิดประเทศ เนี่ยนะ ทีนี้เมื่อเขาเห็นว่านะใน4ข้อนะตามยุทธศาสตร์ใหญ่เนี่ยเมื่อคสช.เนี่ยวันนี้ยังเดินไม่เต็มสูบอยู่โดยเฉพาะข้อหนึ่งเนี่ย ตาเปรมกับตาปลีเนี่ย เขาก็ต้องเร่งเกมไอ้เรื่องรัชกาลที่10เนี่ยนะท่านไม่ต้องห่วงหรอกมันอยู่ในมือตาเปรมนะอยู่ในมือตาเปรมอยู่แล้วเพราะว่า เนี่ยและพอรู้เราระแคะระคายมาว่าเนี่ยนะประวิตรกับประยุทธ์เนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเต็มสูบนะ ก็เลยวันนี้ มันเหมือนกับว่า พยายามที่จะนะมาทำให้ พยายามที่จะทำให้นะประวิตรกับประยุทธ์ได้เดินให้เต็มสูบว่างั้นเถอะ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ก็ทีนี้เนี่ยนะเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องบอกกับท่านตรงๆว่า นะ ฝ่ายประยุทธ์กับประวิตรวันนี้เนี่ยนะเราอย่าไปมองว่าจะมีอำนาจนะถึงขั้นที่จะพลิกไปคว่ำเปรมหรือคว่ำเจ้าอะไรตามที่นะแดงมโนไว้เลย มีแต่ว่านับวันจะถอยหลังให้กับสองปอนะ ทีนี้เมื่อนับวันที่จะถอยหลังให้สองปอเนี่ย นะคนที่จะได้รับผลร้ายก็คือหนึ่งเนี่ยนะชินวัตรได้รับผลร้ายแน่นะซึ่งธรรมดาก็ได้รับผลร้ายจากระบอบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้ายิ่งประวิตรนะประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะถ้าหากว่านะ power ลดน้อยลงไปเท่าไหร่ก็เท่ากับว่านะความหวังของชินวัตรและของน้องปูเนี่ยนะก็ริบหรี่ลงไปเท่านั้นแหละนะอันเนี้ยนั่นนี่เราพูดกันหลักความจริง ดังนั้นในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย แม้กระทั่งชินวัตรเองก็เถอะ ถ้าคิดจะสู้นะถ้าคิดจะสู้เพื่อจะให้รอดตายเนี่ยนะ นี่แหละครับมันต้องจับมือกันนะกับแดงทั้งหมดกับฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดและก็รีบผนวกกำลังจากนานาชาติเนี่ย แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ไปแค่ต่อรองกับเขานะ เพราะตาเปรมมันไม่ต่อรองกับใครอยู่แล้วเพราะมันให้ลากยาวปิดประเทศมันไม่แคร์และวันนี้กลุ่มทุนผูกขาดวันนี้นะ ที่มันส่งสินค้าไปขายต่างประเทศไปได้มันก็กำลังที่จะแปลงร่างนะไปเปลี่ยนเป็นว่าผลิตจากประเทศอื่นเนี่ยแล้วมันเดินสายกันอยู่นั่นนะทุกวันนี้ ดังนั้นเขาก็เตรียมแก้เกมของเขานะ และก็ต้องการยึดประเทศอยู่ยาวให้เรารู้ไว้ด้วย ทีนี้มาดูฝ่ายเราที่ว่าการต่อสู้วันนี้มันถึงขั้นไหนอะไรอย่างไรนะครับท่านผู้ฟังครับ ฝ่ายเราวันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ชัดเจนลงไปนะขบวนใหญ่เนี่ยว่าจะสู้ถึงขั้นเปลี่ยนระบอบ แต่เราจะสู้ในลักษณะที่ว่าเรียกนะเขาเรียกว่ารุกทางการเมืองเพื่อให้เกิดความชอบธรรมในเบื้องต้น ยังไม่ถึงขั้นที่จะเปิดรุก ถึงขั้นแตกหัก เหตุผลที่นะยังไม่ถึงขั้นแตกหักก็มันมีเหตุผลเพราะว่า ต้องยอม นี่เราพูดถึงฝ่ายตรงกันข้ามนะกับฝ่ายเผด็จการนะ ฝ่ายตรงกันข้ามนะกับฝ่ายเผด็จการราชา นะคือชินวัตรเนี่ยเขามีศักยภาพสูงสุดตอนนี้ เพราะว่ามีมวลชนมากมีทุนมากมีพรรคการเมืองมีนักการเมืองมีกลุ่มทุนเข้าไปสนับสนุน ก็เท่ากับเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพสูงสุดนะ ทีนี้ไอ้กลุ่มที่มีศักยภาพสูงสุดเนี่ยบังเอิญว่าในกลุ่มชินวัตรเองเนี่ยก็มีข้อจำกัด เพราะว่าลูกเมียของท่านนายกทักษิณก็ดีนะน้องสาวก็ดี หนึ่งนะ ทำธุรกิจอยู่ในประเทศ จะบุ่มบำนะจะแตกหักเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าลักษณะนะนักธุรกิจเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะนายทุนเนี่ยเขาก็นะ ก็เหมือนนายทุนทั่วไปนะนี่เราไม่ได้มองในแง่ดีแง่ร้ายนะมองในเรื่องปกติกัน นายทุนทั่วไปเขาก็นะก็คิด ที่จะนะครับประนีประนอมคิดที่จะเจรจาต่อรองขาดทุนก็ยังยอมแต่ไม่คิดแตกหักลักษณะเขาเป็นอย่างนั้น นี่คือลักษณะของเขาและสองเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยนะกลุ่มชินวัตรซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพสูงสุดในการเคลื่อนไหวในทางการเมืองที่จะต่อสู้ฝ่ายเผด็จการเนี่ยวันนี้ก็อยู่ในภาวะที่มีข้อจำกัดเนื่องจากว่าน้องสาวก็ยังติดคดีรอว่าเขาจะยึดทรัพย์หรือไม่ยึดทรัพย์ยังไม่กล้าสู้แตกหักเพราะกลัวขยับแรงไปก็กลัวจะกระเทือนถึงน้องสาวกระเทือนถึงลูกถึงเมียไม่ใช่แค่น้องสาวอย่างเดียวลูกชายตอนนี้เขาก็จะเล่นงานนะเขาก็จะเล่นงาน ดังนั้นก็เลยเกิดข้อจำกัดไปหมดในเมื่อเกิดข้อจำกัดอย่างนี้ขยับได้ไม่คล่องตัวอย่างนี้ก็เลยทำให้ขบวนการที่จะไปสู้กับฝ่ายเผด็จการวันนี้ก็ยังไม่มีลักษณะที่จะต่อสู้จริงหรือเข้มแข็งจริง สำหรับไอ้พวกที่ฝ่ายต้องการ ว่าเมื่อพร้อมกันทุกฝ่ายแล้วนะฝ่ายปฏิวัติหรือฝ่ายเปลี่ยนระบอบประกาศตัวแม้กระทั่งผมก็นะก็ต้องไปอยู่ในกรุงเทพทันทีนั่นหมายความว่าวันที่พร้อมแต่ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยเปิดตัวไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าเปิดตัวปั๊บมันเอาไปกระทืบก่อน นะอันนี้ก็บอกให้ท่านรู้ สภาพมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นขบวนต่างๆวันนี้ก็ยังต้องรอขบวนชินวัตรนี่เราพูดกันตามเนื้อผ้า เพราะถ้าเราพูดในลักษณะไม่ได้เป็นฮีโร่นะไม่ได้เป็นวีรชนเอกชนซึ่งบางคนบอกไปรอก็ทำไมคือจริงๆแล้วเราไม่ได้รอเขาหรอกนะแต่เราก็ไปเองไม่ได้เพราะว่ามันขาดหัวในประเทศ ซึ่งอันนี้แหละนะมันถึงบาง เนี่ยเมื่อมันพร้อมกันเมื่อไหร่นั่นแหละฝ่ายเปลี่ยนระบอบนะประกาศตัวออกมาได้ แล้วก็ประกาศตัวคราวนั้นก็ไม่ได้ประกาศตัวฝ่ายเดียวนะฝ่ายชินวัตรฝ่ายอะไรต่อมีอะไรก็ประกาศตัวพร้อมกันได้แล้วก็รุมกันเข้าไปตีฝ่ายเผด็จการ แต่วันนี้ถามว่าถึงขั้นนั้นไหมยังครับท่านผู้ฟัง ยังตอนนี้ยังอยู่ที่ว่า จุดที่เปลี่ยนออกไปนิดก็คือว่าทักษิณได้ออกมาจากถ้ำและได้เปิดปากให้สัมภาษณ์3 วันติดต่อกันและก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปละเอียดแล้วว่าดึงเอาต่างชาติเนี่ยวันนี้เท่าประกาศตัวต่างชาติรู้ว่าผมพร้อม ที่จะกลับไปสู้ในเมืองไทยแล้วนะ ผมพร้อมที่จะทำนะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาประเทศไทยแล้วตอนนี้ ทั้งที่ตัวเองบอกว่าไม่ได้ท้าทายทั้งที่ตัวเองบอกว่าไม่ได้ <coughs> มาประกาศต่อสู้แหละแต่วันนี้ลักษณะที่แสดงตัวอย่างนี้ก็เท่ากับว่าแสดงตัวเป็นตัวแทนนานาชาติเป็นตัวแทนคนไทยนะเป็นตัวแทนคนไทยฝ่ายประชาธิปไตย เพื่อที่จะร่วมมือกับนานาชาติสู้กับฝ่ายเผด็จการตอนนี้มวยนะแค่ไหว้ครูครับท่านผู้ฟัง บางคนบอกว่าเนี่ยมันจะฆ่าจะแกล้งกันเดี๋ยวราหูเข้าเดี๋ยวไอ้นั่นทับดวงเมืองไอ้นั่นนี้ แต่ผมบอกได้ว่าวันที่6 มีนานี่ก็ไม่มีอะไรนะครับไอ้เรื่องการแต่งตั้งตำแหน่งนะในกองทัพก็เหมือนกันนะมันไม่มาฆ่ากันหรอกนะทีนี้เหตุผลที่ฝ่ายเสื้อเหลืองนะฝ่าย2 ป.กับ3 ป.ขัดแย้งกันหรือการนะแต่งตั้งโยกย้ายทหารในกองทัพเนี่ยนะมีการขัดแย้งกันเนี่ยนะ มันไม่ฆ่ากันนี่เพราะอะไรเนี่ยนะครับผมจะพูดนะวันนี้กว่าจะพูดกันจบเนี่ยนะก็เหนื่อยเต็มทีเพราะเน็ตมันไม่เอื้ออำนวย คือจะบอกกับท่านว่านะวันนี้สภาพมันเป็นอย่างนี้ครับท่านฟังให้ดีนะการเมืองเมืองไทยสถานการณ์เมืองไทยเนี่ยท่านจะได้นะเข้าใจสถานการณ์ได้ละเอียดขึ้น คือไอ้ฝ่ายกษัตริย์เนี่ยนะฝ่ายราชาธิปไตยเนี่ยมันจะแบ่งเป็นกลุ่มไปก้อนเนี่ยนะ 3-4 กลุ่ม 3-4 ก้อนก็ตามเถอะโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ๆก็คือคสช.กับเปรมนะเปรมที่บอกเปรมรวมปรีด้วยนั่นนะแล้วก็รวมพวกพันธมิตรรวมกับพสอะไรด้วยเนี่ย คือฝ่ายเหลืองเนี่ยนะฝ่ายราชาธิปไตยเนี่ยมันแบ่งเป็น2 กลุ่ม2 ก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะ ทีนี้ไอ้2 กลุ่มเนี่ยนะมันจะทะเลาะกันมันจะฆ่ากันเนี่ยมันไม่ฆ่ากันหรอก เพราะอะไรเพราะมันมีศัตรูร่วมกันคนเดียวกัน มันมีศัตรูกับพวก แตกหักกันมันกลัวชินวัตรกลัวแดงนะกลัวแดงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะแล้วก็ชินวัตรที่จับมือกันพร้อมกับนานาชาติเนี่ยนะ จะเข้าไปสู้แล้วก็ชิงนะเขาเรียกว่า เป็นตาอยู่เอาไปกินซะถ้ามันสู้กันเอง ดังนั้นวันนี้ ที่มันไม่ยอมแตกหักนะท่านผู้ฟังครับเพราะว่ามันยังกลัวทักษิณจะกลับมา มันยังกลัวแดงทั้งแผ่นดินจะลุกฮือขึ้นมันกลัวแดงเปลี่ยนระบอบจะประกาศปฏิวัติประชาธิปไตยมันกลัวครับ ดังนั้นมันขัดแย้งกันยังไงเนี่ยท่านจำเอาไว้เลยว่าในสถานการณ์อย่างนี้นั้นมันไม่แตกหักกันหรอกนะแล้วก็ มันยอมรับกันนะ ถึงที่สุดแล้วเนี่ย3 ป.ก็ต้องยอม2 ป.ครับ ดังนั้นเมื่อเราสรุปได้อย่างนี้ว่า3 ป.ยังไงต้องยอม2 ป.หมายความว่าชินวัตรเตรียมตัวไว้เถอะ นะคนเสื้อแดงทั้งหลายที่อยู่กับชินวัตรแดงทั้งแผ่นดินมึงเตรียมตัวกันไว้เถอะ ไอ้พวกเราเปลี่ยนระบอบเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วเมื่อไหร่พวกคุณเนี่ยนะจะมาร่วมกับเราเนี่ยไปเปลี่ยนระบอบเนี่ยเราพร้อม แต่ว่าที่พวกคุณที่ผมบอกว่าทั้งชินวัตรทั้งแดงทั้งแผ่นดินต้องเตรียมตัวไว้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าจะไปหวังว่านะจะหลุดรอดได้เนี่ยนะ คิดว่าประวิตรหรือ3 ป.ช่วยได้เนี่ยนะผมบอกได้เลยว่ามาถึงนาทีนี้แล้วดูแล้วมันน่าจะล้มเหลวนะ ดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่านายกทักษิณเองในฐานะพี่ใหญ่เนี่ย ก็คงกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยนะ ฝ่ายเราเปลี่ยนระบอบเนี่ย วันนี้กลับสบายใจกว่าเพื่อน นะกลับสบายใจกว่าเพื่อนเพราะอะไร เพราะว่าเราเดินไปนะ เราเดินไปในทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะที่มันเป็นจริงที่สุด บอกแล้วว่าสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยถ้าใครไม่คิดเปลี่ยนระบอบไม่คิดปฏิวัติเนี่ยนะมันไปไม่รอดหรอกและในที่สุดมันจะบีบ ให้ต้องทำปฏิวัติถึงจะรอด ดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่นะที่ชิน ถึงขั้นที่ว่า จะต้องไปเอาชนะถึงขั้นที่เปลี่ยนระบอบแต่มันจะใช้ช่วงเวลากี่ปีที่จะต่อสู้ไปจากตอนนี้เพราะตอนนี้บอกแล้วมวยมันเพิ่งเริ่มไหว้ครูนะ มันต้องต่อยกัน5 ยก5 ยกเนี่ยจะใช้เวลากี่ปีถึงขั้นที่เอาชนะเบ็ดเสร็จเนี่ยยังพยากรณ์ไม่ได้ แต่ สถานการณ์ในอนาคตบอกท่านได้เลยผมไม่ใช่หมอดูผมดูดวงเมืองไม่เป็นไม่รู้อะไรไปทับอะไรไม่รู้ แต่สถานการณ์มันจะร้อนแรงไปเรื่อยๆแล้วไม่ใช่ร้อนแรงเพราะนะ เพราะเหตุว่านะไม่ลงตัวในกองทัพ ไม่ใช่นะร้อนแรงเพราะว่า3 ป.สู้กับ2 ป.ไม่ใช่ แต่ร้อนแรงเพราะว่านะสถานการณ์มันบังคับให้เปลี่ยนระบอบแต่บังเอิญในผู้มีอำนาจเนี่ยนะมันกลับมาแย่งชิงอำนาจกันโดยไม่เปลี่ยนระบอบและในที่สุดเนี่ยนะมันก็เกิดเดดล็อกนะมันไปไม่รอดมันต้องหันกลับมาสู้กันถึงขั้นเปลี่ยนระบอบมันถึงจะหาทางออกให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ วันนี้อีกฝ่ายต้องการกระชับระบอบนะลากยาวปิดประเทศทำลายล้างแดงนะเปลี่ยนระบอบ นะและก็ทำลายชินวัตรให้สิ้นซาก นี่คือนะยุทธศาสตร์ของระบอบเผด็จการราชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยนะมันต้องล้มยุทธศาสตร์นี้ได้การล้มยุทธศาสตร์นี้ได้ถึงจะรอดฝ่ายแดงทั้งหมดเนี่ยนะรวมกระทั่งชินวัตรด้วยเนี่ย เมื่อล้มยุทธศาสตร์นี้ได้ก็เท่าว่าต้องไปล้มระบอบนี่คือข้อบังคับของมันมันบังคับอย่างนี้ ดังนั้นท่านผู้ฟังไม่ต้องห่วงหรอกฝ่ายเปลี่ยนระบอบตื่นเช้าขึ้นมาก็วิ่งนะวิ่งตอนเช้านะฝึกกำลังขาไว้ดีนะแล้วก็เตรียมพร้อมขยายการจัดตั้งลงสู่หมู่บ้านให้ได้นะจังหวัดยังไม่พออำเภอยังไม่พอให้ลงสู่หมู่บ้านให้ได้ในกองทัพกำลังทำอยู่แล้วก็ขอบอกตรงๆว่าวันนี้ในกองทัพเนี่ยนะ ทหารแตงโมยังมีอยู่เยอะแต่ประกาศตัวออกมาไม่ได้ จนถึงเวลาพร้อมตำรวจมะเขือเทศมีเยอะนะไอ้ตาเปรมมันก็รู้มันถึงเร่งรัดนะรวดเร็วรุนแรงนะให้เด็ดขาด นะไม่ให้มีทหารแตงโมไม่ให้มีตำรวจมะเขือเทศเพราะอะไรเพราะมันรู้ครับ มันก็รู้เรานะแต่ว่ามันจะป้องกันเราได้ขนาดไหน เราก็รู้มันเราจะสู้กับมันได้ขนาดไหนนั้นมันขึ้นอยู่กับศักยภาพของในส่วนของเราครับ วันนี้อย่างที่บอกแล้วว่านะ ขบวนต่อสู้กับฝ่ายราชาธิปไตยวันนี้ บังเอิญว่าฝ่ายเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะกับฝ่ายทักษิณเนี่ยมันเดินอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน มันจำเป็นที่ต้องไปด้วยกัน ถ้าวันไหนตกลงใจไปกันถึงขั้นเปลี่ยนระบอบเมื่อไหร่พลังมหาศาล และวันนี้เนี่ยนะ ผมก็พูดขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะย้ำให้ชินวัตรและย้ำให้ทางแดงทั้งแผ่นดินเนี่ยรู้ด้วยว่าถ้าคุณไม่หันมาต่อสู้เพื่อเปลี่ยนระบอบนะพวกคุณไม่มีทางชนะชินวัตรก็ไม่มีทางชนะเขานะอันนี้สำคัญ ดังนั้นเนี่ยนะก็ฝากไปถึงทั้งชินวัตรทั้งแดงเปลี่ยนระบอบไอ้ทั้งแดงทั้งแผ่นดินนะวันนี้ ทักษิณประสานนานาชาติและก็มาเปลี่ยนระบอบเถอะอันนี้แหละครับมันจะเป็นทางออกทางแก้ปัญหาประเทศไทยได้จริงๆไม่ใช่แก้ให้กับชินวัตรอย่างเดียวแก้ให้กับประเทศได้จริงๆครับนะ และเราก็รู้อยู่แล้วนะเราไม่ต้องมาพูดต่อให้มันเกิดความสะใจกันนะเมื่อเรายึดอำนาจนะเปลี่ยนระบอบการปกครองได้ ไอ้ระบอบเผด็จการราชาคนของระบอบเผด็จการราชาเนี่ยนะก็ต้องมีการจัดการให้เหมาะสมนะผมใช้คำว่าจัดการให้เหมาะสมนะท่านก็คงแปลความหมายออกนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเท่าที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ยนะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงผมไม่ได้ไปใส่ไข่และผมไม่ได้ไปเชียร์ข้างไหนนะก็บอกแล้วว่าวันนี้ถ้าทักษิณนะครับแค่เริ่มออกมาแค่ไหว้ครูหรอก แต่ถึงที่สุดแล้วก็ต้องไปถึงขั้นเปลี่ยนระบอบถึงจะปกป้องน้องสาวได้ถึงจะปกป้องตระกูลชินวัตรได้นะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วปกป้องไม่ได้นะเนี่ยแดงทั้งแผ่นดินก็เหมือนกันนะไม่ว่า3 เกลอ4 เกลอ5 เกลอนะ ถ้าคุณจะปกป้องมวลชนปกป้องตัวคุณเองได้เนี่ยนะคุณจะต้องเตรียมพร้อมถึงขั้นเปลี่ยนระบอบ ไม่ใช่ไปเจรจาต่อรองกับเขาเขาไม่เอาพวกคุณหรอกเพราะเขากาเอาปูนกาหน้าผากพวกคุณไว้แล้วนะ เขาไม่เอาคุณหรอกแล้วเขาก็บอกแล้วว่าข้อที่หนึ่งทำลายล้างชินวัตรสิ้นซากทำลายล้างแดงนะกระชับระบอบเผด็จการลากยาวปิดประเทศนี่เราเห็นชัดนะและวันนี้ไอ้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ก็ดีอะไรก็ดีที่เขาตั้งขึ้นมานั้นเขาตั้งขึ้นมาเพื่อลากยาวปิดประเทศไง และปิดประเทศนายทุนผูกขาดเขาก็ไปผลิตประเทศอื่นส่งสินค้าไปจากประเทศอื่นเขาก็ทำได้ นี่แหละท่านอย่าไปคิดว่านะ เขาจะกลัวเรานะเขาไม่กลัวหรอกนะและเขามีแผนที่จะลากยาวนะครับ ดังนั้นวันนี้ ทักษิณอย่าชะล่าใจนะชินวัตรก็อย่าชะล่าใจนะ อย่าไปปล่อยให้จนนะดิ้นไม่ออกแล้วนะถึงจะพลิกกลับมาสู้นะมันจะไม่ทันการ วันนี้ผมคิดว่าเร่งประสานนานาชาตินะเพราะว่าตัวไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับตัวนายกทักษิณหรอกนี่เราพูดกันตรงๆเร่งประสานนานาชาติเข้ามานะแล้วก็จับมือกับในประเทศ นะทหารแตงโมตำรวจมะเขือเทศเตรียมพร้อมเข้าไว้ มวลชนเราทุกส่วนนะทุกพื้นที่เตรียมพร้อมเอาไว้ได้วันดีเดย์เมื่อไหร่ เนี่ยนะเป็นยังไงเนี่ยนะท่านก็นึกเอาเองก็แล้วกันเอาละครับ วันนี้เนี่ยคลุกคลักหน่อยกว่าจะพูดได้เนี่ยมันใช้นะหลายครั้งหลายคลิปเหลือเกินเพราะว่าพูดปั๊บนะ มันก็ขึ้นมาบอกว่าไอ้คอลเลกไอ้เนี่ยสัญญาณเนี่ยนะมันหายสัญญาณมันหายผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เอาละครับวันนี้ก็พอกล้อมแกล้มไปได้นะอย่างน้อยที่สุดก็นะท่านจะได้รู้ว่าพระเทพไม่ได้ไปขี้อย่างเดียวนะที่เขมรเนี่ยนะ เดี๋ยววันหลังเรามาว่ากันใหม่และอย่างที่ผมรับปากกับท่านไว้นะผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะไอ้เรื่องความระยำตำบอนที่ทำให้เกิดโรคต้มยำกุ้งทำให้ฟองสบู่แตกอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวท่านฟังเนี่ยข้อมูลของผมเนี่ยนะเป็นข้อมูลจากเอามาจากแหล่งจริงๆจากคนจริงและอยู่ในเหตุการณ์จริงและผมก็มีส่วนอยู่ในเหตุการณ์ในบางช่วงในตอนนั้นนะ เพราะอย่าลืมว่านะสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมลงสมัครสสนะตอนนั้นเคยสมัครสสเหมือนกันทั้งที่ก็ไม่ได้อยากสมัครนะแต่ก็ถูกขอร้องว่าให้ลงสมัคร นะสมัครที่บ้านผมนั่นแหละนะครับ และก็เข้าไปคลุกคลีตอนนั้นเนี่ยในช่วงนั้นพอดีและก็ได้รู้ได้เห็นอะไรมาพอสมควรและนอกจากนั้นแล้วคนที่อยู่กับเหตุการณ์ที่จับอะไรมากับมือเนี่ยนะ ในตอนนั้นเนี่ย ก็ได้มีข้อมูลมาให้ผมนะครับ และก็ข้อมูลส่วนนั้นผมได้ตรวจสอบแล้วมันเป็นข้อมูลจริงนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อให้พวกเราเนี่ยอย่าไปด่าคนแบบผิดๆนะเพราะบางครั้งสงสารเขาเป็นข้าราชการประจำก็นะคนดีกลับถูกด่าแต่คนชั่วนะกลับไปชื่นชมกัน นะนี่ก็เหมือนกันครับนักการเมืองบางคนดีก็ไปด่าเขานะเช่นวันนี้มีคนโพสต์ไปด่าพลเอกชวลิตบอกว่าทำให้ฟองสบู่แตกทั้งพลเอกชวลิตไม่ได้ไปทำให้ฟองสบู่แตกเลยนะแล้วมันจะแตกยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านฟังในคราวหน้าหรือคราวไหนก็แล้วแต่เนี่ยรับปากกับท่านไว้แล้วแต่ว่านะจะวันไหนก็ค่อยบอกกันอีกที